Y'all would listen to me. It was better happy. Now, y'all.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนิดาเก็บภูงาค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพ่อล้อมประสานบุคคลสำคัญแห่งการเรียนรู้ของเราในวันนี้ค่ะ ค่ะสำหรับพ่อล้อมแล้วนะคะ เป็นบุคคลสำคัญในการสืบทอดวัฒนธรรมท้องถิ่น หรือวัฒนธรรมที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ เช่น การทอผ้าไหม การเป็นหมอพราหมณ์ในงานพิธีต่างๆ เช่น งานแต่งงาน งานบวช งานขึ้นบ้านใหม่ และงานต่างๆอีกมากมายค่ะ เราจะเดินทางไปพบกับพ่อล้อมป่าสารกันเลยนะคะ ค่ะงั้นตามมาเลยค่ะ ค่ะในขณะที่เรากำลังเดินทางไปนะคะ เราจะมากล่าวประวัติย่อๆของพ่อล้อมปาสานกันค่ะ ค่ะพ่อล้อมปาสานอยู่บ้านเลขที่ 19 นะคะ หมู่ 14 บ้านหนองหว้า ตำบลสักคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ค่ะพ่อล้อม เป็นบุคคลสำคัญของหมู่บ้านด้วยนะคะ คือเป็นตำแหน่งของพ่อล้อมเป็นสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลสักคูค่ะ ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญทั้งหมู่บ้านแล้วก็ของตำบลด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านพ่อล้อมหรือนายล้อมปราสาทค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับการทอผ้าไหมลายสีภูมิ งั้นเราไปพบพ่อล้อมข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อล้อม
สวัสดีค่ะพ่อล้อม
ค่ะพ่อล้อมค่ะเราอยากทราบว่าใครเป็นผู้ออกแบบลายผ้าไหมสีภูมิคะ
พ่อล้อมเองออกแบบลายผ้าไหม แต่เพิ่นให้ช่างบ้านตาหยวกไปออกแบบ แต่บ้านตาหยวก ออกแบบบ่ได้ วัฒนธรรมอำเภอ แล้วก็กิ่งกาชาดอำเภอ เลยมาเสนอพ่อล้อมไปออกแบบให้
แล้วลายผ้าไหมสีภูมินี้มีกี่ลายคะ
มีสี่ลาย
ลายไหนบ้าง
มีขอบ มีปราสาท มีหมักจับน้อย ลายบั้งไฟ ลายเม็ดข้าว
แล้วพ่อล้อมทอผ้าไหมลายไหนอยู่คะตอนนี้
ทอผ้าลายสีภูมิ
ลายสีภูมิ
ต้นตำรับลายสีภูมิ
ค่ะงั้นเราไปดูขั้นตอนการทอผ้าไหมกันเลยค่ะ
อยู่นี่ ได้เลย
นะคะเราก็กำลังดูพ่อล้อม ในการทำขั้นตอนการทอผ้าไหมค่ะ
ขั้นตอนแรก มัดสาวเส้น พุ่งไปมัดลาย ถ้ามัดลายแล้วก็ไปย้อมสี สีคือสีธรรมชาติ ไปย้อม เข ได้สีเหลือง แล้วก็ไปย้อมข้างได้สีแดง ถ้าลายเม็ดเขา ย้อมสีเหลือง แล้วก็ไปมัดสีเหลือง มัดสีเหลืองแล้วก็ไปย้อมลูกกระบอก มันจะออกมาเป็นสีเขียวขี้ม้า อันนี้มันสิออกมาได้3สีนี่คือ ไปย้อมเหลือง ไอ้มัดไหมขาวแล้วก็ไป ย้อมสีเหลือง ย้อมสีเหลืองแล้วไปมัดเอาสีเหลืองมัดสีเหลืองไปมัดสีแดง มัดสีแดงแล้วก็ไปย้อมสีบักบก มันจะได้ขึ้นมาเป็นสีเม็ดมะขามแดง ขั้นตอนการทอก็ แก้ปอมัดเสือกมัดออก ให้มันเห็นลายแล้วก็ไปปั้นปั้นแล้วก็มา ใส่กระสวย เป็นเส้นพุ่ง
ค่ะพ่อล้อม นอกจากการทอผ้าไหมแล้วพ่อล้อมยังเป็นหมอพราหมณ์ในพิธีงานต่างๆอีกด้วยใช่ไหมคะ
เป็นทุกอย่าง วางศิลาฤกษ์ งานมงคลต่างๆทำได้หมดทุกงาน
ค่ะ แล้วการเป็นหมอพราหมณ์มีที่มายังไงคะ
สืบทอดจากบรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย โบราณเพิ่นเอิ้นว่าสืบห้อยตาว่าห้อยปู
ค่ะ
รักษาหีดบ่ให้หมอง รักษาข้องบ่ให้เศร้า ถือว่าเจริญรอยตามพันพบุรุษ
ค่ะ
อันนี้เอิ้นว่ารักษาจารีตประเพณีตามหีด12หีด12นี่คือแต่ละเดือน สิมีบุญแต่ละอย่าง คือเดือน11เดือน12นี่เพิ่นสิเอิ้นว่าบุญกฐินดอกผา เดือนเจียงเดือนยีมาแม่นบุญเข้ากรรมบุญคุณล้าน เดือน3เพิ่นเอิ้นว่าบุญสู่คนเขาหรือมาฆบูชา เดือน4นี่เพิ่นเอิ้นว่าบุญพระเวท ภาษาอีสานนี่เอิ้นว่าพระเวทนี่ ถึงเดือน4มาเพิ่นต้องเฮ็ดบุญพระเวทคือเมืองร้อยเอ็ดนี่ เพิ่นต้องเอาบุญพระเวทประจำ ถึงเดือน4ถึงเดือน5นี่เพิ่นสิเอิ้นว่าสงน้ำครับชาวบ้านเฮานี่เอิ้นว่าสงกูพระโกนาถึงเดือน 5นี่โดยที่มา
ค่ะ
เดือน6นี่เอิ้นว่าบุญวิสาขะหรือว่าบุญซ้ำหะ เดือน7เดือน8ก็เข้าพรรษาเดือน9ก็ บุญเข้าประดับดินแจกข้าวให้ผีที่บ่มีญาติ เดือน10นี่เอิ้นว่าบุญข้าวสาก สากนี่เอิ้นว่าบุญใหญ่ของชาวอีสานของชาวประเทศลาวก็ใส่ประเพณีเดียวที่มาของ บุญข้าวสาก มันเป็นเหตุที่ คนเกิดมามันจองกรรมจองเวรกัน เขาเลยเว้นไว้ว่าถ้าบ่ถึงชาติพระพุทธเจ้า สิบ่ได้เลิกจองเวรกัน พอถึงชาติพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลย บ่ให้ผูกเวรกันเพิ่นก็เลยให้เฮ็ดบุญข้าวสาก นี่แหละที่มาของบุญหีด12นั่น
ค่ะ
ใจในการทอผ้าไหมและการเป็นหมอพราหมณ์จากไหนคะ
การแรงบันดาลใจสืบทอด ที่บ่มีผู้สืบสาน ขนบธรรมเนียมประเพณี มันจำเป็นต้อง ทำ ถ้าทำมาแล้วปฏิบัติมาแล้วมันต้องเป็นหน้าที่ที่เราจะปฏิบัตินั่น อันนี้แหละทอผ้าก็คือกัน เพราะว่าอาจจะเป็นรุ่นสุดท้ายก็ได้ที่ทอผ้าอยู่ มันสิบ่มีคนสืบสานแล้ว
เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยใช่ไหมคะ
อนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นท้องถิ่นคือการนุ่งการถือ พวกลูกๆนี่ก็จะไม่รู้เลยทอผ้าถุงนี่แต่โบราณเพิ่นสิมีหัวมีตีน ตีนนี่เพิ่นเอิ้นว่า ให้ผู้หญิงนี่รู้จักที่ต่ำที่สูง หนึ่ง ตีนนี่เพิ่นบอกเลยว่า เปรียบเสมือนลูก คือ ถ้าเห็นผู้ใหญ่เห็นผู้อายุสูงกว่านั่งข้างบน เพิ่นก็ให้มองเบิ่งตีนผ้าถุง
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่หน้าบ้านขัดเขาหมู่ที่ 6 ตำบลหินกอง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดกันแล้วนะคะ ค่ะ ที่พวกเรามาในวันนี้นะคะ พวกเราจะมาดูพ่อล้อมมาเป็นหมอพราหมณ์ในพิธีสู่ขวัญบ่าวสาวค่ะ
เอาเหลือหลายทั้งสนั่นเลืออื่นเจ้าพ่อแม่
พิธีงานแต่งที่บ้านไข่เขาที่พ่อล้อมมาเป็นหมอพราหมณ์ในงานแต่งวันนี้นะคะ ค่ะ งั้นเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
เฒ่าแก่พร้อมสาวบ่าวน้องห้ามมาซอยย่อผ้าขวัญเบื้องใจเก่าเราให้น้อยเอาไว้ใจไปเราให้ใหญ่เอาไว้ใจอุ่นมือมงคลของเจ้าพระนางแก้วหมอบอกแล้วตั้งตึงสหายพรเป็นคำสอน
ค่ะพ่อล้อมเป็นผู้ที่สืบทอดวัฒนธรรมท้องถิ่นจากบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นหมอพราหมณ์และการทอผ้าไหม เพื่อให้ลูกหลานได้รู้จักและสืบทอดต่อไปค่ะ เราจึงยกพ่อล้อมให้เป็นบุคคลสำคัญ และเป็นบุคคลตัวอย่างของการเรียนรู้ของเราสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับบุคคลแห่งการเรียนรู้ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ